เอาละครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ kilgroth กันนั่นเอง วันนี้เราจะเอามาเข้าป่ากันนะครับ จะเดือดแค่ไหนไปชมกัน มาเริ่มกันที่ skill ที่1นะครับ เป็นการพุ่งไปยังเป้าหมายนะครับ ถ้าเกิดพุ่งผ่านศัตรูเนี่ยจะเกิด damage แล้วก็ slow ด้วยนะ แล้วจะลด cooldown ให้อีก 4 วินาทีด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้โดนศัตรู การโจมตีปกตินั้นจะทำให้ติด passive นะครับ สามารถ stack ได้ 5 ครั้งนะ แต่ละ stack ก็จะทำให้ตีไวยิ่งขึ้น ส่วน skill 2เป็นการ buff การโจมตีของดาบนะครับทำให้ตีแล้วก็ regen เลือดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตีแรงเป็น damage เวทเสริมขึ้นมาด้วย ส่วน ulti ก็คือการ CC ทุกรูปแบบนะครับ ไม่สามารถติด stun slow หรืออะไรได้เลยนะ ทุกการโจมตีปกติจะเพิ่มระยะเวลา ulti ให้ 0.3 วินะ แล้วก็ทันทีที่กด ulti จะได้รับ stack 5 ทันทีด้วยนะครับผม แต่ก็เช่นเคยนะครับ การอารัมหรืออเลสเตอร์ไม่ได้ แล้วอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะ การตีครั้งที่3เนี่ยจะตีไกลขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกด skill 2ขึ้นมาเนี่ยจะตีไกลตลอดเวลาเลย เพื่อนๆก็จะสังเกตจากวงการตีของเรานะครับ มันจะกว้างขึ้น ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของ kilgroth combo ของตัวนี้ก็ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับ กด skill 1เข้าไปแล้วกด skill 2หลังจากนั้นกด ulti ตามนะครับ มันจะรี skill ท่า 1 กับท่า 2 มาให้นะ จากพลังแฝง Devil นั่นเอง แล้วก็ตีไปให้สุดตัวเลยนะ แล้วก็ดูว่าเราสามารถ fight ต่อได้หรือเปล่า ถ้า fight ต่อได้เนี่ยกด skill 2ต่อ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ไหวกด skill 1หนีออกมา สายนี้ผมเอา Rage มานะครับผมช่วยเพิ่มอัตราการ cri ส่วนพลังแฝงก็เหมือนเดิมนะครับผม ส่วน item สายป่าจะออกไปทาง damage ล้วนๆเลยนะครับ หรือว่าจะเอาเคียวกะมาช่วย slow ก็ได้นะ เอาละครับไปดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว kilgroth กันนะครับผมสายป่าแล้วก็เอาธนูฟาร์มมานั่นเอง เนื่องจากดาบป่าใน patch หน้ามันค่อนข้างจะโดน nerf หนักทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดูดเลือดแล้วก็ cooldown ที่หายไปนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ อันนี้ก็จะได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะจำนวนฮิตที่มากขึ้นนั้นก็จะช่วยให้เราติด cri อะไรอย่างเงี้ยได้บ่อยมากขึ้นเพราะว่าเราตีรัวๆไงแต่ถ้าเป็นดาบป่าเนี่ยมันจะตีแรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ลด cooldown ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆ point สำคัญมันอยู่ที่ลด cooldown นั่นแหละ แต่มันเอาลด cooldown ออก 5%นะครับ จาก 15%เหลือแค่ 10%เท่านั้นเองใน patch หน้า ในช่วงต้นเกมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเรามีประสิทธิภาพใน teamfight ค่อนข้างน้อยนะครับ ในช่วงต้นเกมตอนที่ไม่มีของเนี่ย แต่ก็ใช่ว่าไม่มีประสิทธิภาพขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถต่อกรกับศัตรูได้บ้างนะแต่ถ้าเกิดเจอตัว burst เยอะๆนะครับ ตัวเราจะยืนค้ำ fight ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัวเราจะดูดเลือดอย่างค่อนข้างเบานะ ในช่วงต้นเกม แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว kilgroth ขนาดเลือดน้อยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ กลับมาฟาร์มต่อแล้วกด skill 2ฟาร์มไปเรื่อยๆ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น เราก็ได้เลือดหลอดที่ 2 มาเล่นแล้ว แล้วก็ fight ต่อไปได้เลย หรือไม่ก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะ เพราะว่าช่วงต้นเกมอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราไม่ได้เข้าจังหวะสวยจริงๆ เราก็ทำประสิทธิภาพใน teamfight ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ จังหวะที่เข้าสวยคือเวลาที่ศัตรูยืนกันเป็นก้อนนะครับแล้วเขาไม่มี skill mobility เหลือแล้ว ในจังหวะที่เราเข้าไปตีได้หลาย ๆ ตัวเนี่ยเราจะดูดเลือดใน teamfight ได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะ เพราะว่ายิ่งตีโดนหลายตัวจาก skill 2ของเราเนี่ยก็จะยิ่งฟื้นเลือดได้มากขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันนะครับตัดเลือดเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะโดนออกชิ้นแรก ๆ เลยนะทำให้การเล่น kilgroth ใน patch ปัจจุบันเล่นค่อนข้างลำบากเลย แต่ใน patch หน้านะครับพวกไอเทมตัดเลือดจะโดนเหลือแค่ 40%เท่านั้นก็มีโอกาสนะครับที่ตัว kilgroth จะกลับมาอีกข้อเสียหนึ่งสำหรับ kilgroth สายป่านะครับเราจะไม่มี sprint เอาไว้วิ่งไล่ศัตรูนั่นเอง เวลาเข้าไปหาศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการดักซะมากกว่านะในการวิ่งเข้าไปตรงๆแล้วหวัง skill หนึ่งในการพุ่งเข้าหาศัตรูเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าเกิด spell เราเป็น sprint นะครับเรากด sprint ในการต่อระยะจาก skill หนึ่งไปไล่หัวศัตรูได้เลยนะครับเราจะทำการไล่ศัตรูได้ง่ายมากขึ้น แต่อันเนี้ยความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรามันไม่พอใช่ไหมล่ะ มันไม่ค่อยจะมี skill เอาไว้เคลื่อนที่ไวสักเท่าไหร่ นอกจาก ulti นะครับ มันก็เร็วขึ้นแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ก็เลยไม่ค่อยเหมาะสำหรับการใช้วิ่งไล่สักเท่าไหร่นะครับ จะเป็นการกดในจังหวะเพื่อกัน CC ซะมากกว่า ช่วงต้นเกมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายิ่งเรามีไอเทมมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย อีกทีมก็จะหยุดเรายากมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เว้นแต่ว่าศัตรูมีตัวแก้ทางตรงๆ อย่างอารัมหรืออเลสเตอร์นะครับ ที่ ulti ของเรากันไม่ได้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังก็คือบาดัมนะครับ บาดัมสามารถฝังเราได้ขณะที่เรากด ulti นะ ถ้าไม่มีตัวพวกนี้ก็สบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังต่อมาก็คือพวก damage burst ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนคีราหรือว่าตัวราสนะครับ ตัวเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าโดนชุดเดียวเนี่ยตัวเราจะรีเลือดไม่ทันนั่นเอง แต่ตัวเราจะชอบพวก fighter หรือว่าแทงที่มัน damage ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวพวกนั้นเนี่ยเราสามารถรีเลือดสู้ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วความน่าเกลียดของตัว kilgroth อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด creep ชนป้อมเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเรามี ulti ถ้าศัตรูไม่ได้อยู่กันขนาดแบบ 4-5 ตัวเนี่ย ตัวเราสามารถเข้าไปหน้าด้านตีป้อมได้แบบ easy mode กันเลยทีเดียว ก็ในปัจจุบันนะครับป้อมค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ควรจะโฟกัสป้อมเป็นหลักอันดับหนึ่งนะครับใน teamfight ขณะที่เราได้ป้อมนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทีมเราอาจจะแพ้ fight ได้ง่ายๆเลย เพราะว่า damage ที่แถมมาจากป้อมเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงมากๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเริ่มฟาร์มมีของประมาณนึงแล้วแค่ไอเทมดาบ cri เนี่ยเราก็สามารถสังหารตัวบางๆ ได้อย่างง่ายดายแบบสุดๆแล้วนะ แต่ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ตัวเราไม่มี sprint นั่นเอง ในการที่จะเข้าถึงตัวพวกนั้นเนี่ยจะลำบากนิดนึง เผลอๆในการพุ่งเข้าไปหาตัว carry ตัวบางๆเนี่ยแล้วเขาสามารถหนีจากเราได้แล้วก็kite ฟรีเราไปเรื่อยๆ เราก็ตายเองซะด้วยซ้ำนะครับ วางเมื่อไหร่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวเรายิ่งมีของมากยิ่งดีนะ มีประสิทธิภาพใน teamfight ค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆ ใน teamfight นะครับพยายามเล็งไปที่ตัว carry หรือตัวบางๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเขามี flicker แล้วเราเข้าไม่ถึงจริงๆ ก็ปล่อยเขาไปก็ได้นะครับ เพราะว่าไปไล่มันไม่ค่อยคุ้มนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราไม่พอ อันนี้ก็คือเป็นจุดด้อยของคิลกรอทป่ากันเลยทีเดียว ซึ่งโดยปกตินะครับเราจะใช้เป็นดาบป่าที่ลด cooldown ถึง 15%นะครับ skill ที่ 1 เวลาใช้โดนเนี่ยมันจะสามารถลด cooldown ได้ค่อนข้างเยอะ skill ที่1เนี่ยเราสามารถสไลด์ได้เกือบจะ 2 ทีเลยนะครับใน teamfight ถ้าเกิดสไลด์โดนศัตรูนะสำหรับธนูก็เป็นสายทางเลือกนะครับหลังจากที่ดาบป่ามันจะโดน nerf ใน patch หน้านะครับ ก็เลือกเอาตามความชอบได้เลยนะครับ ถ้าชอบลด cooldown ก็เอาดาบป่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ธนูก็จะเป็นสายตีไวทำ damage ได้ต่อเนื่องมากๆนะครับในช่วงต้นเกม ก็ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะครับสำหรับ patch หน้า ก็โดยปกติ patch เนี้ยถ้าเกิดเอาเป็นดาบป่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าใน patch หน้าก็เลือกเอาตามความชอบได้เลย ถ้าชอบแบบฮิตหนึ่งแรงๆ ก็ใช้ดาบป่าได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าชอบแบบตีเร็วสายธนูก็น่าสนใจเหมือนกัน และเวลาขโมย object เนี่ยตัวเราจะขโมยได้ค่อนข้างน่าเกลียดนะครับ เพราะว่าถ้าศัตรูไม่มาโถมเราจริงๆ ก็ฆ่าเราไม่ตายอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าศัตรูมาเยอะๆแล้วเนี่ยรอพวก tank หรือ fighter เปิดให้เราก่อนก็ได้นะครับ ตัวเราเนี่ยถ้าเอาตรงๆมันรับ damage wave แรกไม่ค่อยไหวนะครับ ในจังหวะที่พุ่งเข้าไปแล้วศัตรู burst ทุกอย่างใส่เราอ่ะเราตายลงแบบง่ายๆเลยเหมือนกัน แต่ถ้าศัตรูเสียขบวนแล้วเนี่ยตัวเราจะสามารถเข้าไปสังหารศัตรูได้อย่างง่ายๆเลย เพราะว่าไม่ว่าศัตรูจะมี CC มากแค่ไหนก็ตามนะครับ ตัวเราก็เดินเข้าไปดุ่มๆเข้าหาตัว carry หรือว่า mage ฝั่งตรงข้ามได้อย่างง่ายๆ นั่นเอง ตอนนี้ item เราก็ค่อนข้างจะเฟื่องฟูแล้วนะครับ สามารถฆ่าได้ทุกตัวเลยนะ ต่อให้แทงก็ตามแต่เราจะต้องตีนานนิดนึงนะครับผม เพื่อนๆเห็นว่าตัวเราตีแรงแล้วรีเลือดโหดใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราเข้าไปใน teamfight และโดนตัดเลือดขึ้นมานะครับ บอกเลยว่ามีปัญหาอย่างแน่นอน แต่ในเกมนี้ฝั่งศัตรูยังไม่ได้ออกตัดเลือดซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ตัวเราอ่ะสามารถที่จะตีเขาแล้วเด้งเลือดไม่ทันนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่ damage จัดทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแวนหรือว่าตัวเทลอานัสนะครับลุมตีเราแป๊บเดียวเท่านั้น ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัว kilgroth ถ้าเกิดไม่สามารถฟาร์มจนมีเงินมากกว่าอีกฝั่งเยอะๆได้เนี่ยตัวเราจะค่อนข้างเล่นลำบากนะครับในตอนที่เงินเท่าๆกัน แล้วก็ไอเคสที่ผมยกตัวอย่างในช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ถ้าเกิดพุ่งไปไม่ถึงตัวแนวหลังนะครับ ตัวเราจะโดน kite ฟรีจนตายได้ง่าย ๆเลยนะ เหมือนในช็อตนี้นั่นเอง เพราะว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราอ่ะไม่ได้ถูกเสริมด้วย sprint นะครับ แต่ก็ยังไม่เสียหายนะครับ ตอนนี้เกมของเราค่อนข้างจะนำนะครับ แล้วก็ creep ของเราดันไว้ทุกเลนอยู่ ก็ได้ผลบุญเก่านั่นแหละทำให้ศัตรูไม่สามารถจบเกมเราได้ในช็อตนี้ ก็ในจังหวะการบ้านนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ หาจังหวะเคลียร์ creep ให้ได้ก็พอนะครับ อย่าเพิ่งบวก ถ้าเกิดเพื่อนยังเกิดมาไม่พร้อมเนี่ยแหละครับความสำคัญของ creep แบบเพื่อนๆอาจจะมองข้ามนะครับในช่วงที่แบบยังได้เปรียบกันอยู่ แต่ว่าเนี่ยแหละมันจะส่งผลตอนที่เราเสียเปรียบประมาณนี้ ถ้าเกิด creep อีกฝั่งดันมาทุกเลนนะครับบอกเลยว่าป้อมเราจะแตกหมดอย่างแน่นอน เพราะว่าอีกฝั่งจะแยกไปเลาะป้อมทีมเราพร้อมกัน3เลนเลยนะครับทีมเราที่ตายอยู่นั้นจะไม่สามารถเข้าไปกันป้อมได้นั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้ก็พลิกกลับมาเสียเปรียบแล้วนะครับ แต่ว่าศัตรูโผล่ด้านบนด้านล่างพร้อมกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นในช็อตนี้ควรจะฉาบฉวยเอา Dark Slayer แบบเนียนๆไปนะครับ บอกเลยว่าสำหรับตัว kilgroth มันสามารถตีได้สบายๆก็จริงนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะ เพราะว่า damage ของตัวเรามันออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ damage burst แต่อย่างใด แต่มันเก่งตรง tank Dark Slayer ได้เองนะครับ เพราะว่ารีเลือดสู้ได้อยู่แล้ว แล้วในช็อตนี้ถือเป็นช็อตวัดใจประมาณนึงเลยนะ เพราะว่าศัตรูโผล่ด้านล่างเป็นตัว damage 2ตัวอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในช็อตนี้จะไม่มีใครฆ่าเราได้นะครับ แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีความสามารถในการเคลียร์ creep ได้รวดเร็วนะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิด creep ชนเมื่อไหร่ก็แทบจะ GG กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเราอ่ะสามารถตีแบบไม่สนอะไรทั้งสิ้นได้เลย นี่แหละครับ วัดใจกันไปเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เจาะด้านล่างของเราเหมือนกัน ส่วนเราก็อาศัยในจังหวะนี้ฉาบฉวยในการจบบ้านเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราเข้าถึงป้อมใหญ่เขาได้ก่อนนะครับ ก็เลยชนะไปในที่สุด ก็สำหรับตัวปลาไหลนะครับ หรือ kilgroth นั่นแหละ มันมีประสิทธิภาพในการเข้า fight ได้ค่อนข้างแย่นะครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีตัดเลือดแล้ว แต่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้นะครับ ใน patch หน้านั้นไอเทมตัดเลือดโดน nerf ทุกชิ้นเลยนั่นเองทำให้ตัวเรามีประสิทธิภาพใน team fight อาจจะดีขึ้นนะ ก็จะเห็นผลชัดที่สุดในปลาไหลเลนข้างนะครับ แต่ว่าสำหรับการป่านั้นก็เลือกเอาได้เลยตามความชอบนะครับ ว่าอยากได้ดาบหรือว่าอยากได้ธนูนะครับ ไม่ผิดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าใน patch หน้าประสิทธิภาพมันโดนลดทอนลงมานะครับสำหรับดาบป่า ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพ 2 ชิ้นนี้มันใกล้เคียงกันพอสมควรเลย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่น kilgroth ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ